กราบสวัสดี เอฟ ซี นาคีพารวยนะคะมื้อนี้แอดมินก็อยู่กับพระธุดงค์หรือว่าพระตีเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยลูกศิษย์เขาเจ้าเป็นโยม
อยู่หนองหานนะคะบ้านหนองตะไก่นะคะเส้นทางไปอำเภอเพ็ญเนาะค่ะเนาะ
ไอ้
ค่ะมื้อนี้ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาคีพารวยนะคะ ผู้ใดจะมาร่วมทำบุญกับปู่ก็สามารถ มาได้เนาะค่ะเนาะวัดป่าหนองตะไก้นะคะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เออเบิ่งเบิกทรัพย์นาคีเด้ออาจารย์ฟันธงไปแล้วนั่นแล้วเด้อ
กำลังจะลงครับ ก็ม
ได้หรอวะ
ค่ะเรื่องพญานาคไหมค่ะ
ีห้าแปดเจ็ดครับ
เรื่องพญานาค
พญานาคนี่มีอีหลีบ่ปู่
ครับสี่เจ็ดแปด
ก็ถามว่าเรื่องพญานาคปู่สุโธเรื่องอิหยังพญานาค
ครับผมแล้วก็ห้าแปดสี่
วิรูปักเข ถามว่ามีบ่ก็มีอยู่มีก็มาแต่สมัยพุทธกาลแล้ว
มีสามมีมีสามนี่ครับ แล้ว แล้ว
พระพุทธเจ้าเฮาก็เคย
อ่าแล้วก็เลขล่างใช่ไหมฮะเลขล่างสี่สอง
เคยเกิดเป็นนาคอยู่เด้ พระพุทธเจ้าเฮาก็เคยเกิดเป็นนาคอยู่บำเพ็ญตัวก็คือว่า เราไปปลดอิหยังก็มีพราหมณ์มาจับเรา
อ่ามีห้าแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ดแล้วก็ห้าแปดสี่ครับ
เออช่วงที่เราว่าอิหยังก็ล่ะถือสัจจะเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นก็ก่อนสิมาเป็นพระพุทธเจ้าเราเคยเป็นนาคอยู่ชาติหนึ่ง
ครับผม ส่วนเลขล่าง สองตัวก็มีสี่สอง
พระพุทธโคดมเฮานี่ละ เออเคยเป็นนาคอยู่
แปดเก้า
บาดนี้นาคก็มีมาแต่สมัยพราหมณ์ก็มีเออก็มีจังค่อยเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันมา
ห้าสอง เก้าห้าครับ
บาดนี้
ที่อาอาจารย์เน้นๆก็คือสี่สองกับแปดเก้านะครับที่วงกลมไว้
มีพระไปเดินธุดงค์ถูกงูกัด
อืม
นะครับ
เพราะว่านาคเขาสิแปลงกายได้ร้อยแปดชนิดเด้
ครับผมส่วน
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เลขสามตัวก็
ค่ะ
ร้อยแปดเขาแปลงกายได้หลายเพราะว่าเขาก็เป็นเทพเทวดานี่ล่ะเขาว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานหรอกเขาเป็นเทพเทพที่อยู่ใกล้มนุษย์
ห้าแปดเจ็ดนะครับที่เน้นนะฮะ ครับผมมี มีแค่นี้แหละครับ
เพราะว่าเขาอาจารย์ก็บ่เคยเห็นตัวจักเที่ยอันนี้อาจารย์ก็ได้ยินแต่คำโบราณโบราณเพิ่นว่ามา
ครับผมสาธุครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้อาจารย์นะ
แม่นบ่ล่ะ เออ ตั้งไปล่ะ
ยังครับ
จ้า เดี๋ยวอาจารย์ติดแขกอยู่เด้ออาจารย์ติดแขกอยู่ เอาแค่นี้เด้อ บ่เบิ่งใส่กับเบิ่งใน YouTube กับ
ต่อค่ะนับอัน
ฮอดใส่แล้วล่ะ
วัดเฮานี่เป็นตามีภูมินาคบ่ปู่
ก็ถามว่านาคภูมินาคเทพเทวดาเพิ่นไปได้หมดนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่พาสปอร์ตเขาเจ้าเป็นร่างกายละเอียด คำว่าละเอียดเออคำว่า
อืม
คำว่าร่างกายละเอียดเราไม่สามารถเอาตาเนื้อเราดูได้เราต้องเอาตาในตาในคือหยังก็คือตาจิตเฮานี่ล่ะ เพราะว่าซุมเรานาคเขาเจ้าสิรักษาพระพุทธศาสนาเราเทพเทวดาเพิ่นสิรักษาคนที่ทำคุณงามความดี ถ้าเฮามีอิหยังหัวยุบยับยุบยับหัวเฮาก็แม่นละ
อืม
เที่ยก็มาแล้วแต่ไผสิสัมผัสได้ ว่า สิ่งลี้ลับเราไม่เชื่อเราอย่าลบหลู่
อืม บัดปู่เคยเห็นบ่ค่ะ
เออ เว้าพื้นปู่บ่
ค่ะ
โอ้ยปู่ก็ฝันเกี่ยวแต่งูแต่ง้างนั่นล่ะ
โอ้เฮาฝันเนาะค่ะเนาะ
เออปู่ก็ฝันเกี่ยวซื่อๆ
ค่ะ
แล้วเราเรามาอยู่ที่นี่นี่ฝันถึงดีไหมครับ
ก็เขา
ฝันเห็นฝันดีบ่ค่ะมันอยู่วัดป่าเนี่ย
ปู่ก็ฝันดีอยู่เดะล่ะลางมื้อก็ฝันว่างูย่างนำอยู่เดะล่ะ
อื
งูเลื้อยนำแหมบ่แม่นย่างเนาะเลื้อย
ม
อืม
นำลงไปล้างข้งล้างขาแต่เราฝันนั่นล่ะแล้วก็ลางเที่ยก็ฝันว่าเออเขามาลำแหน่ในนิมิตก็คือว่ามันก็แล้วแต่บุคคลไผแล้วแต่เขาสิให้ไผเห็นดอกซุมหมู่นี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็พูดบ่ได้
ค่ะ
ถ้าเว้าไปเขาสิว่าอาจารย์อวดอุตริมนุสธรรมที่มีในตัวตนหนึ่งมันจะขาดจากความเป็นภิกษุ
อื
เข้าใจยัง
ครับผม
มค่ะค่ะ
เออ
บัดนี้อัน
เพราะว่าถามว่าเทพเทวดาเปรตยักษ์ลับแลคุณทันขุนพันแม่พระเพลิงแม่พระพรายพระแม่ธรณีพระแม่โพสพพระแม่คงคามีบ่มีมีแม่คงคาเขาอาบน้ำใส่ล่ะ
ค่ะ
อืม
แม่คงคานี่คือน้ำเนาะค่ะเนาะ
เอา เอาบ่มีแม่ธรณี
ค่ะ
เอาใส่ล่ะได้ย่างได้เดิน
ค่ะ
มีบ่ล่ะ
ค่ะ
มีเออแม่พระเพลิงมีบ่
อ่า
ครับ
นี่ค่ะไฟ
ไฟเออแม่พระพราย
ค่ะ อ่า
มีบ่ล่มนี่ล่มนี่ลูกล่ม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 ลูกล่มล่มเอ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อบ่มีจังไดฮะนี่
ค่ะ
เออ
บัดนี้อันอยากภูมิอยู่วัดป่าหนองตะไก้นี่คือว่าตัวที่อาจารย์มาฮอดอาจารย์หมานเรื่องเลขเนาะค่ะเนาะอยากจะขอโชคลาภแบบว่าเอาเน้นเน้นเน้นที่ว่าอาจารย์มักตัวเดียวเนี่ยอาจารย์เน้นในตัวใดพ่อเว้าให้ฟังได้บ่ค่ะที่ว่าฟันดูที่ว่าอาจารย์มั่นใจเนาะ
ว่าอาจารย์มั่นใจติโอ้ย
เน้นตัวเดียวเด้อค่ะอันสำหรับคนมีทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะเน้นให้เพิ่น
ห้าแปดเจ็ด
มันเอาเอาในใจปูเลยค่ะเพื่อผู้ลางคนเพิ่นกระทุนหน่อยเนาะค่ะเอา
ถ้าตามใจอาจารย์เนาะโอ้ยอาจารย์ก็
เอาตัวมักเนาะ
ชอบชอบซื่อๆดิ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์บ่เล่นดิ
ค่ะเอาเอาแต่มักซื่อๆค่ะตามความฝันที่ว่ามักว่าเลขงามสินะคะ โอ้ค่ะนี่เนาะห้าแปดเจ็ดเนาะ
อืม
โอ้นี่ค่ะ เอาค่ะสำหรับผู้ใดงบน้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดงบน้อยเลขปู่มันก็มีหลายตัวอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าผู้ลางคนหางบน้อย เงินบ่พอเนาะค่ะเนาะเอาสามตัวเลยเนาะค่ะอาจารย์ มันจังคอยสิบ่ต้องซื้อหลายลงทุนหน่อยเนาะค่ะเขาเอิ้นเอามกปลาแดกมาแลกสร้างเนาะค่ะนี่เนาะ
แล้วก็ เบิ่ง ที่ อาจารย์เน้นเบิ่ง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 เอาปากกาแดงมาปากกาแดงมา
เอาปูอดบ่ไหวแล้วนะคะบัดนี้ปูสิเน้นเนาะค่ะบัดนี้เนาะ
มันจะไปฆ่ากันเงือกคนเหรอ
อดบ่ไหวอดบ่ไหวค่ะมื้อนี้แอดมินก็ได้มาสอบถามสืบถามพระตีเนาะค่ะเนาะว่าตัวที่เพิ่นเน้นสำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะสำหรับคนบ่ค่อยมีเงินซื้อเนาะเพิ่นเน้นมาแบบสั้นๆสรุปง่ายๆคือห้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่สองกับแปดเก้าเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเอาบาทนี่สิซื้อง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขก็ย่นลงมาหน่อยโตลงนะคะเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังนะคะกะขอกำลังใจรัวๆจาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะขอบคุณโชคดีมีชัยสุขผู้สุขคนขอบคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ